สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมา โอ้ย ตื่นเต้น สิได้ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะนอนกะบ่หลับดอกพี่น้อง กะย่างวนไปวนมา วนไปวนมานะพี่น้อง <laughs> สิได้ออกจากกรงขังแล้วค่ะ สิได้ออกจากกรงขังแล้วเนาะพี่น้อง กะมานั่งฟังข่าว เก็บนั่นเก็บนี่ให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง กะสิได้ออกแล้ว กะตื่นเช้ามา กะสิมาวัดปรอทให้เพิ่นเนาะ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาวัดปรอท วัดนั่นวัดนี่ให้เพิ่น แล้วกะเตรียมตัวสิกลับบ้านเนาะพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้น <laughs> กักตัวมาตั้ง 15 มื้อ 15 16 คืน ตั้งแต่วัน เข้ามาวันที่ 6 เนาะพี่น้อง ออกวันที่ 20 กะไล่เอาโลดพี่น้อง นั่นล่ะ ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น ยังล่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งข้างนอกพี่น้อง เด็กน้อยฮ้อง นอนก็บ่ได้ทั้งคืนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ฮ้องลงไปโลด แต่ว่าข้อยก็ดีใจก็สิได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ดีใจหลายค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าข้างนอกเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก็บของเนาะ ของจั่งซี้ก็เก็บให้เขาเจ้าให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่าง
นี่คือคำยืนยันจากหัวหน้าพยาบาลศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจที่ระบุชัด การถูกทำร้ายร่างกายและคุกคามทางเพศ ยังเป็นคดีความอันดับต้นๆ ที่เหยื่อถูกกระทำมากที่สุด ตลอด 28 ปีที่เปิดให้บริการ ยิ่งก้าวเข้าสู่โลกไซเบอร์ ยิ่งทำให้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมที่นำมาซึ่งความรุนแรงเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาศูนย์พึ่งได้ให้การเยียวยาเหยื่อเพื่อลดปัญหา
ไฟดับพี่น้อง สวัสดีค่ะ นอนบ่หลับ ขนาดไฟดับเลยนะ พอยามคืนบ่หลับบ่นอน ตายแล้วอยู่ในห้องแคบๆ เด็กน้อยไฟดับ ยามคืนบ่หลับบ่นอน เอาที่เธอสบายใจ เพราะว่าข้อยสิออกแล้ว พู้นน่ะลากของ ลากของพี่น้อง ขนาดไฟดับเด้ โรงแรมไฟดับ แต่เขาเจ้าก็มีไฟฉุกเฉิน จะเปิดประตูออกมาเนาะ โอ้ย ยุง อันว่างหั้นก็ไป ไฟดับเนาะพี่น้อง ก็ออกไปทางนอกไปเบิ่ง เด็กน้อยก็ฮ้องคือเก่าล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็สิขึ้นรถอิหยังก็สิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไอ้ช่อง madam mem sweden แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวบ้านนอก ไปเที่ยวเมืองจันทบุรี ไปเที่ยวเมืองมหาสารคาม เมืองบุรีรัมย์ ก็สิพาว่าไปเนาะพี่น้อง เพราะว่า madam mem อยู่คนหลายบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเกิดอยู่มหาสารคาม แต่ว่าก็บ้านใหญ่เติบโตก็อยู่บุรีรัมย์ อยู่สารคามแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาทำการทำงานก็อยู่จันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มาอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ